โอ้โหภูทับเบิกโอ้โหสวยเหมือนกันนะเนี่ย ยูฮู
Your house on a San Francisco street. We do that all the
สวัสดีครับรอบนี้เราไปกันที่ภูทับเบิกมารอบนี้เราไปกันที่ภูทับเบิกเพื่อจะไปดู
ดูหมอกหงอยที่ภูทับเบิก
หมอกอะไรนะ
หมอกหงอย
แปลว่า
หงอยหมอก
อ่ะดูหมอยงอก ลองดิ ทูที่ นี่นี่นี่
เว้ยสัตว์กูนึกว่าเปิดเทป
นี่ นี่ ยานเหรอ ยานเหรอ กูเดี๋ยวกูขึ้นเสียงสูงให้แล้วมึงก็ส่งเสียงต่ำ สาม ท่อนฮงท่อนฮงนะสามสี่ได้แต่ขาดความคิดถึงฉันได้ไหมเพื่อวันไหนเธอเย้ก้าวได้ นี่แหละเอาไปกันอย่างนี้แหละ
อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ
เดี๋ยวก่อนขึ้น
ดูกระเป๋าเลย
เดี๋ยวก่อนขึ้นภูทับเบิกเราจะซื้อ อาหาร สดเอาไปตุนนะครับ ในเชฟเขาเป็นคนเลือกสรรเมนู ข้างบนก็มีขายแหละแต่ว่าเราก็เอาไปกักๆไว้หน่อยกันเผื่อไม่อิ่ม นะเผื่อข้างบนราคามันแรง อ๋อนี่มีให้เลือกเยอะเลย เอออย่างเงี้ย
อันนั้นร้อยแปดสิบค่ะ
แพ็คเท่าไหร่ครับ เอาหนึ่ง
สามชั้น
ใช่สามชั้น
สามชั้น แต่ถ้าเป็นอันนี้จะเป็นเบคอนค่ะ
นี่ไหมครับ อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้เบคอน
ก็อันนี้ด้วยอันนี้มันได้ตัวนี้ด้วยเอาเบคอนด้วยก็ได้ อ๋อ พอแล้วพอแล้ว
ร้อยแปดสิบบวกสองร้อยห้าสิบ
นี่ครับ ร้านนี้ครับ
เอาเครื่องคิดเลขมาให้ป้าแล้วก็ได้
เผื่อไม่อิ่ม อันนี้อะไร น้ำจิ้มลูกชิ้น
สี่ร้อยสามสิบค่ะ
ลองดูทำอะไร อะไร ไหน ไปเหยียบเหยียบเหยียบอืดอืด ได้ อาเจดูตัวอย่าง ไป
ไม่ดีนะคะ
ส่งไปเลย
เปิดลุมเปิดอะไรด้วยดูลายด้วย นี่นะครับเป็นทางเข้ารีสอร์ทเอ่อมีเดียเฮาส์รีสอร์ทนี่ไปเลยเหยียบส่งไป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  ไป ยูฮู ทำไมมัน
เบาๆก็ไปได้หรอก
เออ คนอย่างไอ้ก้าว สวยว่ะมึง ชอบอ่ะ นี่ขวามือกูข้าวโพดต้องโดนกูคืนนี้ ให้มันดูตื่นเต้นว่ะ แต่ feel ได้นะมึงดูดิ แล้วก็ใช้กล้องโปรถ่ายไปซูมเข้าไปไม่ได้ แล้วมันรถคันนี้จอดอยู่วะ ทาง นี่เป็นที่พักของเรานะครับ เปิดมา เหนื่อยครับ นี่ ดึงดึง วิวหน้าที่พัก อยู่นี่เลย ขึ้นบนเลยเหรอก้าว ขึ้นบนเลย พามาดูข้างบนนะครับ ข้างบน วิวนี้คือ วิวดีจริงๆครับทุกคน อยากให้มาอยากให้มาช่วงนี้นะครับช่วงเดือนกันยานะครับต้นเดือนเนี่ยประมาณนี้เลยบรรยากาศนะครับมีฝนแต่ว่าชุ่มฉ่ำอากาศเย็นดีมากครับผม บรรยากาศยามเย็นครับที่ภูทับเบิกนะครับผมก็ ขาดไม่ได้เลย หมูกระทะครับผม ถ่าย พลาดไม่ได้แล้วนะหมูกระทะที่เนี่ย มาแล้วต้องสั่ง
ทำไมครับ
ไม่มีอะไรให้กินเลย <laughs> นอกจาก หมูกระทะ
หมูกระทะ
โหเก้าเช้าอ่ะ
ไปเลยนะ
อืม ไปเลย นี่ นี่อันนี้ชุดเท่าไหร่ก็
ห้าร้อย
ก็โอเคนะ เอ้ยไม่อยู่ดิก็โอเคแหละอ่ะ
ไม่มีอะไรกิน
อืมเพราะว่ามีแต่
หมูกระทะ
<laughs> ขึ้นเขาต้องกิน
หมูกระทะ
เพราะว่า
มีแต่หมูกระทะ
<laughs> ห้าร้อยห้าร้อยเอ้ยโอเคโอเค อย่าฟ้องผมนะที่พักอะโอเคอยู่ อ่ะดูวิวแลกกับวิวอ่ะแลกกับวิวอ่ะ นี่ก็โอเคนะครับผม เมนูที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับมาภูเขาหรือภูต่างๆในประเทศไทยนั่นก็คือหมูกระทุ
หมูกระทะ
โอ้โหทุกคนครับตอนนี้ประมาณสามทุ่ม
หนาว
ไอ้แกเฮ้ยเฮ้ยไปนู้นเก้าอ๋ออ๋อจากห้องนี้เป็นยังไงลมแรงมากครับทุกคนนะโอ้โหเดี๋ยวให้ฟังเสียงลมนะครับ แต่บอกเลยว่าลมแรงมากแรงมากจริงๆแรงแบบ นี่ดูโอ้เสียงลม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 โอ้เสียงลมทุกคน โอ้โห บอกเลยใครใครที่ เออ ใครที่พักเต็นท์น่ะ มึงตาย เออฝนด้วยนะ แนะนำนะครับช่วงหน้าฝนนะทุกคนอ่ะพี่เมย์แนะนำหน่อยช่วงหน้าฝนควรพักไหนพักเต็นท์หรือพักบ้าน
แล้วแล้วแต่ feel คนชอบแต่ว่า
แต่ถ้ารถจะลมเงี้ยไอ้เหี้ย
อ๋อ นอนบ้านเถอะ
เออ บ้านอาจจะแพงหน่อยแต่ว่านอนบ้านเถอะเชื่อกูนะนะฮะ สำหรับภูทับเบิกคืนนี้ feel แบบสุดยอดมากสุดยอดมากสำหรับใครที่มาสุดยอดมากนะฮะลมแรงอันดับหนึ่งเลยแต่ว่าคนนอนบ้านนะครับอย่านอนเต็นท์ขอร้อง
ถ้าชอบความลำบาก ถ้าชอบความลำบากเต็นท์เลย
ฝนตกด้วย
ลำบากแน่ๆตอนนี้
ฝนตกด้วย
ตกด้วย
เออ
ลมก็แรงด้วย
เออ
วันนี้ให้เท่าไหร่
เพื่อนหนูอยู่ข้างล่างแหละ
เอาพี่เจให้ไหร่พี่เจให้ไหร่
วันนี้
เต็มสิบ
โอเคนะสิบเลย
เอาสิบนะสิบนะ feel ได้พี่เมย์ให้เท่าไหร่
สิบสอง
สิบสองพี่ก้าวให้ไหร่พี่ก้าว feel feel นี้
คะแนนผมแม่งเหม็นนะ
สิบ
คะแนนผมแม่งเหม็นนะ
เต็มสิบ
ไม่ไม่ขี้กูแล้วนั่นแหละ
มันไม่แห้ง เดี๋ยวจะให้ดูวิวเช้านี้นะครับ นี่เลย บรรยากาศเช้านี้ครับผม ภูทับเบิกครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวบริเวณรอบๆตัวรีสอร์ทที่ผมพักนะครับ แล้วก็จะพาไปดูสวนเอ่อ ผัก ผักอะไรว่าผักกาดผักกะหล่ำผักกะหล่ำไป ไปดู ด้านนี้เป็นตัวที่พักที่มันอยู่ริมผานะครับ ของรีสอร์ทที่ผมพัก ด้านนี้ก็ ดอกไม้ นะครับลานจอดรถด้านโน้นนะครับ ด้านโน้นจะเป็น เอ่อสวนของ ชาวบ้านพื้นที่นะครับ จะพาไปดูสวนผักกาด วันนี้หมอกค่อนข้างดีเลยนะครับ วันนี้ นี่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรีสอร์ทที่อยู่ติดๆกับ ที่พัก ชื่อรีสอร์ทน่าจะ โน่นนะครับ สุชาดา นี่ นี่นะครับ เป็นสวนผักกาดของชาวบ้าน คือผมหา วิวนี้ ยาก เพราะส่วนใหญ่มาเที่ยวก็มาเที่ยวช่วง หน้าหนาว หน้าหนาวเก็บหมดแล้ว อืม ชอบชอบวิวอย่างเงี้ยชอบวิวแบบ อย่างเงี้ย นะ ผมรู้สึกว่ามัน เนี่ย มันยังไม่เกิดหรอกมันยังไม่โต เห็นไหม มันยังไม่โต น่าจะอีกเดือนสองเดือนมั้ง หรือยังไง แต่วิวนี้ดูดิทุกคน หมอกด้านนู้นน่ะสุดยอดเลย ชอบชอบ อ่ะ พาดูนี่ อ่ะมองขึ้นไป ด้านโน้นเป็นรีสอร์ททั้งหมดเลยนะครับ โซนโน้นเป็นรีสอร์ททั้งหมดเลย นี่ ชอบอ่ะ ผมชอบผักกาดอย่างเงี้ย ไอ้ผักกะหล่ำผักกะหล่ำ สุดน้อยนะสุดเลยนะครับด้านโน้นนี่ ด้านโน้นเป็นวัด น่าจะเป็นวัดป่าภูทับเบิก นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวหลายๆที่ครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่ะ มานี้ก่อนนะครับ
ให้คุณให้คุณนายเขาอะ
เป็นยังไงนะเป็นยังไง
เหมือนทาสในเรือนเบี้ย
อืม
คุณต้องมาทำ
ทำดีเสแสร้งทำดีกลบเกลื่อนความผิด
ทำผมให้คุณนายเขา
มึงมันทำดีกลบเกลื่อนความผิด
ทำไมเมื่อกี้มันทำอะไรมา
อีจัน
อีจัน
จันดารา เอาน้ำแข็งมาถูหลังฉันสิเอาดิ
เออมันไปมันไปอีจันกับใคร
ก็พวกกูน่ะ ข้างบน
เอาน้ำแข็งมาถูหลังฉันสิ
อืม มีอะไรครับเนี่ย
เอ้ยผมแปรงฟันแล้ว <laughs> ไม่ใช่ผมแล้ว
ของกูเหรอโอ้โห ไม่รู้ตัวเองอีก
แปรงฟันกินข้าวเรียบร้อย
โอ้โหเฮ้ยแต่หมอกเป็นไงหมอกตรงนี้เป็นไง
การหน่อยอ่ะ เป็นไงล่ะ
ออกอาการเสร็จ ส่งแถวนี้แหละ ไปนะครับนี่นะครับตอนนี้ขาขึ้นนะครับโอ้โหชันมากทุกคนฮะเอ่อในกล้องอาจจะไม่ชันแต่ของจริงชันนะครับใครที่มาพักที่มีเดียเฮาส์ ฝึกฝึกขับรถให้ดีหน่อยเพราะว่าชันจริง อ่ะให้ดู เนี่ย ยังไม่จบกูยังไม่ให้เขาไม่ให้แปะ แต่บอกเมื่อวานไงก็มึงบอกมึงบอกว่าทิป กูก็ต้องรอ กรรมการจะไม่ว่างแผนก ตอนนี้มาอยู่จุดเอ่อหอดูดาวนะครับแล้วก็หอนาฬิกา ก็ ไอช่วงที่เดินขึ้นมาช่วงที่เดินขึ้นมาเป็นช่วงที่ เหนื่อยมาก เพราะเราไม่เคยออกกำลังกายแล้วว่า ขึ้นมาแล้ว เหนื่อยจริงอ่ะเดี๋ยว พาไปดูบรรยากาศ หอดูดาว หอดูดาวและ ที่วัดอุณหภูมิภูทับเบิกคนน้อยคนไม่เยอะไป จะเหนื่อย มีรถ อันนี้ที่ดินขาวเหรอ ใช่ไหม เหนื่อยไหมหอดูดาวเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
อืม
เอ้าทำไมกูเหนื่อยอ่ะ
ชิวๆนี่ขึ้นลงได้อีกสักสามสิบสามสิบรอบได้เลย
บักกว่า สี่ สามสิบรอบ
อืม
อยู่นี่นะ ไม่ต้องไปไหนเลยนะ
เอาแบบวิ่งด้วยไม่ต้องเดิน
ฮะ โอ้โห
เป็นไง
วิ่งขึ้นเลย
วิ่งลงดิ
อ๋อมันชัน
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย คนที่มาภูทับเบิกนะครับพลาดไม่ได้หรอกคือมาเดินตลาดเอ่อพื้นเมืองของเขาเดี๋ยวจะพาไปดูเดี๋ยวให้น้องก้าวพาไปนะครับว่า มีอะไรบ้าง
ใช่ครับใช่ใช่ครับให้น้องก้าวพาไปครับใช่ครับ
<laughs> ไม่ต้องพูดมั้งมึงอ่ะ
นี่โลอะไร
มัดละยี่สิบบาทครับ มัดละยี่สิบครับสามมัดห้าสิบบาทเจ็ดมัดร้อย
เจ็ดมัดร้อย
ต้นมันกินได้ไหมพี่
กินได้เลยไหมคะ
เท่าไหร่นะ
ไม่เลือกเป็นไหม
เลือกไม่เป็น
มัดละยี่สิบบาท
ก็เอาสีสวยๆเอาเจ็ดมา
เจ็ดมัดร้อย
พี่ต้นมันกินได้ไหม
อ่าใบอ่อนๆกินกับลาบส้มตำได้เอาไปเจียวไข่ได้
อ๋อเอาก็ไป
ไม่เลือกเท่าไหร่นะเอาร้อยหนึ่ง
เลือกเอานี่ไงมันเหมือนกันเนี่ย อะโวคาโดโลเท่าไหร่ครับพี่
โลละแปดสิบครับ
อืมแล้วบัวหิมะล่ะครับ
โลสามห้าสามโลร้อยครับ
ว้าว คือกลับกลับไม่เดินก่อนเหรอ
ยี่สิบบาทครับ
เดินก่อน
ดูกันได้
อืม
เมลอนหวานๆไหมพี่ลองชิมดูก่อนได้นะคะ
<laughs>
เมลอนหวานๆ
เดี๋ยวพี่เลือกเลยนะ
น้ำจิ้มค่ะ น่าอะไรพวกนั้นวันนี้ เอาน้ำจิ้มขายยังไง น้ำจิ้ม อร่อยคู่อะไรนะอร่อยกว่า อันนั้นตลาด
ลืมไปแล้วชิมใหม่ได้ป่ะ
ชิมใหม่ได้
ขวดเท่าไหร่อะครับ
ขวดสาม ขวดสี่สิบสามขวดร้อยค่ะ
อ๋อสามขวดร้อยโอเคผมก็ถ่ายก่อน แต่เขาบอกว่าน้ำจิ้มที่นี่อร่อยน้ำจิ้มสุกี้อ่ะ
เชอรี่แครอทก็มีครับ
มีลูกไหน Baby carrot
เป็นร้อยห้าสิบบาท เอาจิ้มเมลอนก่อนนะตรงนี้ เมลอนจิ้มได้จ้าอร่อยเปรี้ยว
ส่วนใหญ่ร้านก็จะออกเอ่อคล้ายๆกันนะครับขายคล้ายๆกัน นะทุกร้านก็จะมีเหมือนกันก็ลองมาเลือกดูว่าชอบร้านไหนที่มันสดไม่สดนะ
สองร้อยเก้าสิบกับสามร้อยห้าสิบ เท่าไหร่นะ
อันนี้ขวดเท่าไหร่ครับ
ขวดละแปดสิบครับผม
น้ำจิ้มสุกี้ น้ำพริกด้วย
แปดสิบบาทขวดขวดใหญ่ขวดเล็กสี่สิบบาทยกแพ็คสองร้อยนะคะ
สามขวดร้อยนะ เอาขวดใหญ่ไปเลยอ่ะขวดใหญ่ไปเลย น้ำจิ้มที่นี่อร่อย แปดสิบบาทครับ
โอนได้ค่ะกสิกรไทยค่ะ อันนี้จะเป็นไวหวานเป็นองุ่น ดูกันได้นะคะเพิ่มเติมได้ค่ะ
ได้อะไรร้อยหนึ่งอันเนี้ย โอ้ ครับครับ ร้อยหนึ่งอันนี้เหรอแปดสิบ ที่เรากินเมื่อคืนน่ะอร่อย
มึงซื้อยังบัวหิมะซื้อปะเนี่ย
เนาะหลบน้องคนออกน้อย รวยมากมันจะซื้อเนี่ยถ่ายเสร็จจะซื้อ
ถ่ายเสร็จกูขี้เสร็จแล้วเหรอก็ซื้อ
อืม